กลับเข้าสู่รายการเมดอินไทยแลนด์ยกระดับกระชับสยามคุณผู้ชมครับ รายการของเรานำเรื่องทึ่งๆทั่วประเทศเลย 77 จังหวัดนี่มาฝากท่าน
ต้องครับ
ท่านชมแล้วท่านจะบอกว่ามีด้วยเหรอ มีได้ไงเนี่ย
แหวะแหวะแหวะ
แต่เรานำมา แต่วันนี้ครับเราจะเริ่มด้วยการจะพาไปทึ่งเกี่ยวกับหมอดู
ฮะ ที่บอกกันไว้เมื่อสักครู่นี้
หมอดูแม่นๆ
ตาบอดดวงตาเทวดา อาจารย์บารมีธรรมบันดาล ทั้งในเรื่องของความสามารถที่จะดูดวงได้ทั้งอันเลขที่ฮวงจุ้ย ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด เรียกได้ว่าครบทุกด้านทุกศาสตร์ทุกแขนง